ถามว่าแผ่คืออะไรคะ
อ้าว ไม่เข้าใจแล้วแผ่แผ่ก็คือนึกถึงคนนึกถึงวิญญาณนึกถึงใครก็ได้
อ๋อที่หลวงตาบอกว่าแผ่บุญกุศลไปให้เขา
ถูก
อ๋อนั่นหมายความว่าจริงๆแค่สวดมนต์เรามีแสงบุญเข้ามาละ
เข้ามาแล้วก็แจกไปดิ
อ๋อการแผ่คือการนึกอุทิศบุญกุศลไปให้ใครก็ได้ที่เราอยากได้
เนี่ยสายหลวงพ่อเนี่ยแจกไม่อั้น
โอ้
แจกได้ตลอดชีวิต
มูลนิธิแจกแสงบุญ
ถูก
โอ
เอามาจากโลกนี่แหละ
้ ค่ะ
ท่านเอาไปท่านไม่ดับไปด้วย
อ๋อเราก็เป็นเจ้าหน้าที่
ท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ย
เราเป็นเจ้าหน้าที่แจกเสบียงบุญตรงนี้เราก็ได้บุญของท่านด้วย
ใช่เรามีรูปมีนะ เรามีรูปมีนามไง
โอ้ขึ้นอยู่กับใครจะคว้าแสงบุญของหลวงปู่ไปแจกได้มากกว่ากัน
ถูกต้องเลย
โอ้โห
ไม่เห็นยากตรงไหน
ฉะนั้นการแผ่ที่เขาถามมาเนี่ยก็คือให้มาอยู่ในคลื่นพุทธมนต์แล้วเอาแสงบุญไปแผ่ซะ
ถูก การแจกบุญ
อืม
ก็เหมือนการแจกทานนั่นแหละ กับคนที่เขาไม่รู้คือวิญญาณ
อ๋อ
วิญญาณที่มันออกจากร่างมันเป็นทุกข์
อืม
เข้าใจไหม
ค่ะ
ที่เราไปแจกไปเนี่ยอย่าว่าแต่ วิญญาณที่มีทุกข์เลยเทวดาก็ยังมารับกับเราด้วย ก็หมายถึงอายุเขาไง
ก็คือ การแจกตรงนี้เท่ากับว่าใครก็ตามที่ต้องการบุญเขาจะมาเอากับเราหมดเลย
ใช่
หน้าที่ของเราคือทำตัวเป็นเจ้าหน้าที่ที่น่ารักู
ถ กหน้าที่ของเราคือทรงอารมณ์อยู่ในบุญ
โอ้โห อ่าใส่ยูนิฟอร์มหน่อยใส่เครื่องแบบบุญ
เนี่ย ถูก มันต้องใส่ก็ได้ใส่คฤหัสถ์เนี่ยก็ได้แต่ให้จิตเป็นบุญ
ค่ะ
ถ้าอารมณ์เสียก็ให้กลับมาอยู่กับบุญ
ค่ะ อืม
พอกลับมาคลื่นของบุญก็มาเราก็แจกไปดิแจกไปใครก็ได้
ค่ะ คำว่าใส่เครื่องเครื่องแต่งกายเนี่ยหนูหมายถึงทำให้ตัวเราเนี่ยค่ะมีจิตที่อยู่กับหลวงปู่อยู่กับพุทธมนต์เราก็จะมียูนิฟอร์มมีชุดเครื่องแบบของนักบุญละ
ถูก ถูก
เพราะถ้าหนูไม่ใส่ชุดนี้หนูไม่มีบุญไปแจกเขา หนูต้องเป็นคนอารมณ์ดี นะคะ
แค่นี้ท่านบอกนะนี่คือ เมตตาสุดๆเลย ไม่ต้องไปสวดเมตตาใหญ่เมตตาเล็กอะไรหรอก แค่คนเห็นเขาก็มีความรู้สึกดีแล้ว เพราะเรานำบุญมา ลองคิดดูชีวิตเป็นยังไงเอา ก็สบายไงไม่ต้องไปเรียนเลยหลวงตาถึงไม่เรียนไง หลวงตาก็บอกพวกไงจะไปเรียนในชาติเนี้ยหยุดเรียนแล้วมาเรียนธรรมะดีกว่า เอาบุญในโลกเนี่ยมาไว้กับเราเยอะๆ <laughs> แล้วแจกไป <laughs> ไม่เห็นยากตรงไหนยากไหม ยากตรง เล่นโทรศัพท์นั่นแหละ <laughs> ยากตรงคุยกัน <laughs> ใช่ไหมเอ พื้นฐานนะ มันเป็นฐานที่หลวงตาพูดทุกวันเนี่ยนะ <laughs> คนเขาบันทึกไว้นะ คนในอนาคตเขาจะมาฟังนะ บางคนมีพื้นฐานเก่าเนี่ยเพียงแต่เขาฟังเขารู้เลยอ่ะ เขาต้องไปไปไหนแล้วไม่ไปวัดไหนแล้ว ฝึกเนี่ยฝึกเอาพลังงานของโพธิสัตว์เนี่ย มาเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองแล้วเขาจะรู้แล้ว <laughs> เขาจะไปไหนดีจะเกิดไม่เกิดเขาก็รู้แล้ว ถูกต้อง อารมณ์ดีขึ้นที่ดีมันก็มาหมดแหละ ขนาดกรรมนะ กรรมไม่ดีที่เราทิ้งไว้ที่ไหนในโลกเนี่ย เวลาไปนะมันยังไม่เข้าเลยอะ เพราะบุญมันมาที่เรา เราไป ฆ่าใครก็ได้แถวแถวไหนก็ได้เราไปแถวแถวนั้นน่ะหนักเป็นเบานะถ้ามันมีอาการด้วย ใช่ไหมมันมาไม่ได้ไงเข้าใจไหมคลื่นน่ะอย่าให้หนีอย่าให้หนีจากคลื่นท่านว่าอย่าให้หนีจากพระอย่าให้หนีจากท่าน ถ้าถ้าเปลี่ยนคลื่นเนี่ยมันจะไป ใช่ไหม <laughs> แล้วชีวิตเนี่ยลองคิดดูจะเป็นยังไงอ่ะ เอาก็ถูกแล้ว เออ ใช่เออ <laughs> แล้วหลวงพ่อท่านก็ถามว่าเองอยากได้อะไรล่ะท่านว่า <laughs> เองอยากได้อะไร <laughs> นั่นแหละที่ <laughs> ทุกคนในโลกเนี่ยมันก็เสมอกันหมดละ เพราะนั้นถ้าฝึกในศาสตร์หลวงพ่อนะมันจะไม่ได้ยินดียินร้ายกับใครนั่นนะ มันจะใหญ่เล็กอะไรมันเท่ากันนั่นแหละ มันเกิดแล้วมันก็ตายมันตายแล้วไปไหนเนี่ยปัญหาสำคัญที่สุดนะ ใช่ไหม เราเป็นตัวช่วยมันนะ รอให้มันตายก่อนก็แล้วกัน เราจะไปแผ่มันไง มันก็จะบอกว่าโอ้ผมผิดไปแล้วผมลืม ก็ถูกแล้ว ใช่ไหมล่ะ ดีไหมล่ะ ปัญหาอย่างเดียวจะทนทำได้ไหมเนี่ย เนี่ย ทนบันทึกบุญได้ไหมล่ะ
ครับ
ปัญหาอย่างเดียวจะทิ้งผัวได้ไหมล่ะ